วันนี้พี่อ้อมจะมาทำการทดลองขจัดคราบราตามสูตรที่คุณผู้ชมแนะนำมานะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่อ้อมจะชี้ให้ดูจุดที่เกิดราก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะ และสูตรที่คุณผู้ชมแนะนำมานะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยไฮเตอร์สำหรับผ้าขาวค่ะ น้ำส้มสายชูใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เกลือแกงค่ะ และน้ำร้อนนะคะ ซึ่งพี่อ้อมก็กำลังต้มอยู่ค่ะ นี่นะคะ น้ำร้อนแล้วนะคะพี่อ้อมก็จะเทน้ำร้อนใส่กระมังลงไปเลยนะคะ ซึ่งปริมาณน้ำนะคะพี่อ้อมก็จะกะพอท่วมเสื้อนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะสำหรับเสื้อ1ตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะพี่อ้อมก็จะเติมเกลือแกงลงไปค่ะ พี่อ้อมจะใส่ไป3ช้อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไป3ช้อนเต็มๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วพี่อ้อมจะคนให้เกลือละลายก่อนนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ คุณผู้ชมสงสัยมานะคะ ก็เลยแนะนำให้พี่อ้อมทำการทดลองดูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมตัวน้ำส้มสายชูลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะประมาณ5ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยไฮเตอร์ผ้าขาวนะคะพี่อ้อมจะใส่ไป3ฝาเต็มๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะนำเสื้อลงไปแช่ได้เลยนะคะ โดยจะเน้นบริเวณที่เป็นคราบราค่ะ จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็กดลงไป นี่นะคะ เราก็กดให้จมลงไปในน้ำทุกส่วนแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้1ชั่วโมง เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ พี่อ้อมก็แช่ครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็ยังจะอุ่นๆอยู่เลยนะคะ ถ้าสังเกตด้วยตาเปล่าตอนนี้นะคะ คราบก็ยังจะไม่ออกเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่อ้อมจะใช้ผงซักฟอกโรยก่อนที่จะขยี้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการขยี้ได้เลย นี่ค่ะคราบก็จะออกแค่จางๆเท่านั้นนะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดนะคะก็คือเสื้อของเราก็สีขาวขึ้นค่ะ นี่นะคะ ดังนั้นนะคะพี่อ้อมขอสรุปเลยนะคะ ว่าสูตรนี้นะคะที่ใช้น้ำส้มสายชูน้ำร้อนไฮเตอร์สำหรับผ้าขาวและเกลือนะคะคราบราของเราก็จะไม่ออกเท่าที่ควรนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีสูตรไหนอยากให้พี่อ้อมทำการทดลองอีกนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ